เมื่อพูดถึงหัวหลายๆท่านจะคิดถึงอะไรในนี้ หัวคือสิ่งสำคัญใช่ไหมครับหัวเป็นที่บรรจุของสมองนอกจากจะเป็นที่บรรจุของสมองแล้วยังเป็นที่เอาไว้ให้หูคั่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวมีความสำคัญฉันใดนะครับท่านนึกถึงอะไรครับภาพพูดถึงหัวหัวสำคัญ หัวใจ หัวใจคือสิ่งที่อยู่ข้างในนะสำคัญมากถ้าขาดไปคุณจะไม่หายใจ หัวโจกไอ้นี่ตัวดีตัวตั้งตัวตีฮะทำอะไรต้องมีคนคนนี้หัวแม่มือสำคัญยิ่งถ้าขาดหัวแม่มือไปนี่ทำอะไรครับ จำนำไม่ได้อันตรายยอมเสียนิ้วนางกลางก้อยดีกว่า หัวราน้ำ ไอ้นี่ก็ตะพึดตะพือดึงดันจะเอาอย่างเดียวหัวราน้ำพุ่งชนอย่างเดียว หัวหน้า คนนี้คือคนที่อะไรครับอยู่ข้างหน้า นะครับแต่ถ้าพูดถึงหัวหน้างานวันนี้ ทุกท่านกำลังเป็นหัวหน้างานท่านมาจากพนักงานธรรมดาสิ่งที่ท่านแตกต่างจากพนักงานคืออะไรครับ บทบาท เพราะท่านคือหัวหน้างานเหมือนมีหัวโขนสวมอยู่วันนี้ท่านคือหัวหน้างาน ท่านต้องทำอย่างไร นอกจากบทบาทความรับผิดชอบที่ท่านต้องมีต่อคนอื่น แต่ก่อนท่านเป็นพนักงานท่านทำอะไรก็ได้เช้าชามเย็นชาม ให้มันรู้ว่าคนอย่างกูคาฟูไม่มีขาย นี่คือพนักงานปกติแต่นี่ท่านเป็นหัวหน้างานท่านจะคิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ ท่านจะต้องรู้ท่านจะใช้กลยุทธ์อะไรในการจัดการนี่คือความรับผิดชอบท่านจะขับเคลื่อนธุรกิจไปได้อย่างไร สุดท้ายคือทักษะที่ทุกท่านในนี้วันนี้จะได้รู้ ว่าทักษะการเป็นหัวหน้างานจะต้องทำอย่างไร เมื่อสักครู่ผมเกริ่นถึงหัวไปเยอะให้ลองนึกถึงหัวเรานั้นครับแล้วเอามารวมมายำรวมกันให้เป็นคำว่าหัวหน้างาน จะต้องมีหัวโจกคือคนคนนี้ได้มาแล้วเป็นตัวตั้งตัวตี หัวแม่มือเป็นจุดยึดรวมของนิ้วทั้งสี่คุณจะต้องเป็นจุดศูนย์กลาง ในการยึดเหนี่ยวของนายจ้างและลูกจ้าง หัวราน้ำทำงานไปครับคุณต้องคิดอะไรคือสิ่งที่ช่วยองค์กรคุณได้ คุณเดินมาแล้ว คุณจะถอยหลังไม่ได้ คุณหยุดคิดได้ท้อได้แต่คุณอย่าถอยเพราะถ้าคุณถอยองค์กรคุณจะหยุดทันทีนี่คือคำว่าหัวหน้างานซึ่งวันนี้คุณจะได้รู้กัน นะครับแต่ทักษะของหัวหน้างานที่ผมอยากนำเสนอวันนี้ มีอยู่4เรื่องง่ายๆอันแรก คือการวางแผน คุณต้องรู้วันนี้คุณคือหัวหน้างาน งานที่คุณได้มาคืออะไรถ้างานผลิตคุณจะต้องคิดว่าคุณจะผลิตอะไรทำอย่างไรคุณต้องวางแผนก่อน วางแผนปั๊บใครคือคนที่มาทำงานนั้น ต้องใช้อะไรบ้าง งบประมาณกำลังพลระยะเวลา นะครับคุณจะต้องตรวจสอบอะไร นี่คือการวางแผนของสิ่งที่หัวหน้าจะต้องมีในทักษะอันนี้ อันที่สอง ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คุณมีการวางแผนแล้วการสร้างมนุษยสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ มิตรสัมพันธ์ อะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องรู้ว่าในการเข้าถึงแต่ละคนคนคนนี้ชอบอย่างไร เขามีภูมิอย่างไรบ้างบางคนต้องใช้พระเดชบางคนต้องยกยอปอปั้นสวัสดีครับ ซาร่า วันนี้คุณแต่งตัวดีมากเลย เดี๋ยวว่าเราอยากขอความร่วมมือเพราะองค์กรคุณมีพนักงานที่ มีหน้าตาดีเราอยากจะหา PR สักคนหนึ่งมาช่วยประชาสัมพันธ์งานของเราในวันนี้หรือว่าโทนี่นะครับหน่วยงานของคุณมีกำลังพลที่ร่างกายกำยำบึกบึนเรามีงานที่จะต้องใช้แรงพวกนี้คืองานกุลีกุลีกุลีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันคือการเข้าถึงของแต่ละคนว่าคุณต้องทำอย่างไรในการสร้างมิตรสัมพันธ์สร้างแล้วต้องมีแรงจูงใจครับทำอย่างไร ถ้าเราทำได้เป้าหมายเราปีนี้เดือนนี้กันยายน ถ้าสิ้น เดือนสิ้นปีธันวาคมยอดขายเราพุ่ง 15% ผมในฐานะหัวหน้างานยินดีจะควักกระเป๋า ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ทุกท่าน เป็นแพ็กเกจไปกับดอนเมืองสุวรรณภูมิ คนละหนึ่งที่เห็นไหมครับนี่คือการสร้างแรงจูงใจ การเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ทักษะของผู้นำคุณต้องรู้คนบางคนต้องใช้พระเดช คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คุณจะต้องรู้ว่าจะตอบโต้คนอย่างยังไง คุยไม่ได้นี่คือหัวโจกคุยลำบากมากเลย คุยทีไรเสนอพี่แกก็ไม่ยอมแล้วกันพี่แกคือคนอยู่มานานแล้วก็ต้องมีวิธีวิชามารบ้างพี่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้พอดี ผมได้ถูกหวยมา เดี๋ยวชวนพี่ไปทานด้วยกันสักนิดหนึ่ง เริ่มแล้วดึงหัวโจกไปพอเริ่มเล่าเข้าปากสุดท้ายมันจะเริ่มมีการพูดคุยทำไมแผนกพี่ถึงไม่ค่อยช่วยกิจการเราเลยครับเสนออะไรไปก็ โดนเตะตลอดเพราะว่าอย่างนี้น้องเพราะว่าพี่คิดว่ามันดีอยู่แล้วคุณจะเริ่มรู้แล้ว บางครั้งมันต้องมีวิชามารบ้างในการเข้าถึงแต่เราไปเพราะต้องการจะรู้ความจริงแล้วก็ขยับปรับปรุงแก้ไข คุณได้มาแล้ว2อย่าง อย่างแรก การจัดการอย่างที่2มนุษยสัมพันธ์ ถัดมาครับคุณก็จะต้องมีตัวนี้ คือเรื่องของ การปฏิบัติ คุณจะทำอย่างไรครับในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ นะครับ อย่างเช่น คุณมีปัญหา คิดไม่ออกลูกน้องเดินมาถามพี่ผลิตไม่ได้เครื่องจักรพัง ร้องไห้ฟูมฟาย พี่กลับบ้านก่อนได้ไหม พี่ยังไม่พร้อมกับปัญหานี้ คุณคือหัวหน้า คนที่ประคองเรือลำนี้ไป นะครับ ต้นหนกัปตันเรือกลับไปแล้วลูกน้องเคว้งคว้างมองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงดี คนที่เป็นหัวหน้าทักษะหนึ่งคือการคิด และตัดสินใจ คิดให้ได้ครับปัญหาคืออะไรน้องปัญหาคือไลน์ผลิตไม่ทันเพราะอะไรเครื่องจักรเสียทำไมถึงเสียระบบการทำงานการบำรุงรักษาไม่มีเลย ไม่มีช่างทำตามมีตามเกิดนี่คือการคิดและการตัดสินใจคิดให้เป็นตรรกะให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณคือหัวหน้าคุณได้รับมอบหมายได้รับหมวก จากหัวหน้าของคุณมาทีแล้ว ว่าให้คุณดูแลอะไรปัญหาที่เกิดคุณมีอำนาจในการตัดสินใจ ในระดับหนึ่ง แต่อย่าตัดสินใจเกินขอบเขตที่คุณได้รับมา ปัญหาอ๋อเครื่องจักรเสียซื้อใหม่เท่าไหร่ครับ15 ล้านเดี๋ยวผมเซ็นให้คุณถามเจ้านายคุณสักคำไหม ไม่ถามสุขภาพสักคำเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ในการคิดและตัดสินใจแต่คุณต้องรู้ว่าขอบข่ายคุณอยู่แค่ไหน พอคุณคิดได้คุณตัดสินใจคุณบอกกับทีมงานคุณว่าปัญหาเกิดจากอะไรหรือบางครั้งคุณต้องเข้าไปแก้กับน้องๆถ้าคุณนั่งอยู่บน หอคอยงาช้าง หรือว่า sit candlelight นั่งเทียน นะฮะเป็นศัพท์เฉพาะคุณก็จะไม่รู้อะไรเลยแต่ถ้าคุณลงมากับน้องๆมาคลุกคลี มาอยู่กับเขาคุณจะรู้ว่าปัญหานี่คืออะไรอ๋อมันง่ายๆแค่ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการตรวจเช็คมันทำให้เครื่องจักรเสียแค่นั้นเองนี่คือการเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าที่ดีเรื่องของการคิดตัดสินใจ นะครับและสุดท้าย สิ่งที่คุณจะต้องมีเช่นกัน นั่นคือเทคโนโลยี ต้องยอมรับครับ ปีนี้เป็นยุคอะไร millennial social network ต่างๆแรงมากผมรู้ข่าวเจนนี่เพราะใคร ไม่ใช่เพราะคุณ social network ผมรู้ข่าวสมีคำเพราะใครก็ไม่ใช่เพราะคุณเพราะว่า social network ถ้าคุณเป็นหัวหน้าและคุณยังไม่รู้เทคโนโลยีเลยคืออะไร หัวหน้าครับ เดี๋ยวเราต้องส่งอีเมลไปที่บริษัทข้างนอก ส่งยังไงวะล่าสุดที่กูส่งคือจดหมายอะ ไปซื้อสแตมป์มาได้ไหม ลูกน้องจะมองคุณยังไงครับ ลูกน้องพกมาครับดึงมา หัวหน้า ส่งเมลไม่เป็นโพสต์พอโพสต์ปั๊บเพื่อนๆมารุมกระทืบไลค์เต็มเลยหัวหน้าไม่รู้ไงเพราะคุณไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีแต่ถ้าคุณรู้ปั๊บ มีปัญหาบริษัทหนึ่งครับ พนักงานแชทระหว่างทำงานหัวหน้าก็รู้ทางดักปั๊บพอแชทปั๊บหัวหน้า add ขอเป็นเพื่อน ตั้งแต่นั้นมาพนักงานไม่แชทเลยระหว่างทำงานเพราะถ้าแชทปั๊บหัวหน้ารู้ไงความเคลื่อนไหวมันจะโชว์ที่ Facebook ตลอดนี่คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องโปรแกรมหรือคอมพิวเตอร์คุณก็จะต้องรู้เท่าทัน ว่านี่คือเทคโนโลยีไปถึงไหนแล้วคนที่เป็นหัวหน้าจะต้องมีทักษะหลายอย่างเกิดวันหนึ่งคุณต้องมีการประสานงานขึ้นมา ทำยังไงล่ะครับผมขอไปไปรษณีย์ได้ไหมไปทำไมครับไปส่งข้อความไปส่งจดหมายเอ้าแล้วทำไมโทรศัพท์คุณมีไม่ใช้ล่ะครับคุณจะซื้อมาทำพระแสงเลเซอร์อะไร เอ้า อายเขาไหมล่ะครับลูกน้องก็จะมองเราเป็นอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นทักษะของผู้นำมันมีหลายอย่างแต่วันนี้สิ่งที่ผมบอกไว้อยากให้ท่านดูที่ท่านพูดมา พอพูดถึงหัวหัวใจหัวโจกหัวแม่มือหัวราน้ำหัวหน้าสิ่งเหล่านี้มันหลอมรวมกันอยู่ในคุณแล้วเพราะคุณคือคนที่ถูกเลือกมาแล้วว่าคือช้างเผือกเชือกนั้น คุณต่างจากพนักงานธรรมดาตรงที่คุณมีบทบาท ตรงที่คุณมีความรับผิดชอบ และคุณมีทักษะที่ไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นจงภูมิใจว่าคุณคือเพชรเม็ดหนึ่งในโรงงานของคุณที่เขาหยิบคุณขึ้นมาแต่วันนี้คุณจะมาต่อยอดอย่างไร ในการเป็นหัวหน้าที่ดีทักษะในวันนี้คุณนำไปใช้ได้ 1. การวางแผนคิด ว่ามีอะไรบ้าง 2. เรื่องของมนุษยสัมพันธ์การสร้างปฏิสัมพันธ์กับองค์กรโดยรอบ 3. เรื่องของ การคิดตัดสินใจอย่างนี้ท่านคิดช้าท่านนี้คิดเร็วแต่น้อยหัวหน้าจะต้องคิดให้ได้ท่านเจอปัญหาท่านอย่าถอย นะครับ ลูกท้อเอาไว้ให้ลิงมันถือท้อได้แต่คุณอย่าถอยเพราะถ้าคุณถอยปั๊บทุกอย่างพังคลืน และก็สุดท้ายเทคโนโลยี จำไว้ให้ดีมันจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ตอนนี้ 4G 5G อาจจะมาแล้วก็ได้ นะครับบางท่านคือซื้อโทรศัพท์ไว้รอ 4G แต่ว่าตอนนี้ 3G มันยังขึ้น E อยู่เลย เพราะนั้นไม่เป็นไรครับเรารอได้แต่หัวหน้าจะต้องรู้ในทักษะเหล่านี้นะครับฝากไว้ขอบคุณมากครับ